คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกองสลาก พลัส ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม
คุณกี้มาพร้อมกับเรื่องที่มีคนมาเล่าให้ฟังครับเกี่ยวกับเหตุการณ์ของคุณแม่ของเขาเองที่ได้พบเจอกับบางอย่างที่ตามมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเหตุการณ์นี้เพิ่งจบไปเมื่อประมาณสักสามเดือนที่ผ่านมานี่เองสามเดือนที่ผ่านมานี้เพิ่งจบนะฮะแต่เหตุการณ์เริ่มต้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ต้องมาฟังเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันครับคุณกี้มาพร้อมกับเรื่องวิบากข้ามภพมาติดตามฟังเรื่องนี้เป็นสายที่เก้ากันเลยครับสวัสดีครับคุณกี้
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
ครับผมคุณกี้ที่เราเจอกัน
อ่าใช่ครับใช่ครับพี่แจ๊ค
ที่สถานีผีดุถูกไหม
ใช่ใช่ครับ
เออสบายดีนะ
สบายดีครับพี่แจ๊ค
นะฮะครั้งนี้มาพร้อมกับอีกหนึ่งเรื่องคุณกี้เอ้ยเอ้ยใน
ครับ
ตัวของคุณกี้นี่ออกอากาศยังนะ
ออกไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับพี่แจ๊ค
ออกเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับยังไงก็ใครอยากเห็นหน้าค่าตาคุณกี้เข้าไปติดตามรับชมได้ที่รายการสถานีผีดุทาง
ครับ
YouTube ช่องไทยรัฐ นะแล้วก็วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับสี่ทุ่มครึ่งทางไทยรัฐทีวีสามสิบสอง เออนะครับมาคุณกี้ครับเรื่องนี้มีคนมาเล่าให้ฟัง
ครับผมพี่แจ๊ค
เหตุการณ์เนี่ยมันเริ่มต้นเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แต่ที่รู้ๆเนี่ยมันเพิ่งจบไปเมื่อสามเดือนที่แล้ว
ใช่ครับ
เป็นยังไงครับเรื่องนี้เรื่องของวิบากข้ามภพคุณกี้ครับ
ครับก็เรื่องนี้นะครับก็คือเป็นเรื่องกับคนใกล้ตัวนะครับก็คือพี่นัทคนเดิมนะครับพี่นัทเจ้าเก่า
ครับ
นะครับ ก็ ก็คือช่วงที่ผ่านมานะครับก็คือพี่นัทเนี่ยเขาได้กลับมาอยู่กรุงเทพนะครับเพราะว่าต้องกลับมาดูแลแม่ที่แบบเขาป่วยนะครับ
ครับ
ก็เลยแบบได้แบบมีโอกาสได้เข้าไปคุยกันนะครับ ครับอันนี้เดี๋ยวก็เริ่มเลยนะครับพี่แจ็ค
ได้เลยครับ
นะครับ อ่านะครับเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวผมต้องเล่าเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวของพี่นัทก่อนนะครับเพราะว่านี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของคุณแม่ของพี่นัทเนี่ยโดยตรงนะครับ
ครับ
ก็คือ ย้อนกลับไปในอดีตนะครับเนี่ยก็คือครอบครัวพี่นัทเนี่ยเขาจะมีอยู่ด้วยกันก็คือ อ่าห้าคนนะครับก็คือจะมีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็จะมีลูกสามคนนะครับ
ครับ
โดยส่วนตัวเนี่ยก็คือคุณพ่อเนี่ยเขาจะทำอาชีพก็คือข้าราชการ เขาเนี่ยจะต้องย้ายที่อยู่บ่อยนะครับก็คือต้องแบบมีการเปลี่ยนแปลงตามวาระนะครับทุกๆแบบเจ็ดปีเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนที่นะครับ
อืม
แต่ตอนที่จังหวัดเนี่ยที่พี่นัทเขาอยู่เนี่ยครั้งแรกเลยก็คือจะอยุธยานะครับ พอโตขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็คือจะไปอยู่ที่จันทบุรีนะครับแล้วก็พอ
ครับ
พอพี่นัทเนี่ยขึ้นอ่ามัธยมเนี่ยก็คือที่บ้านเนี่ยรู้สึกว่าแบบไม่อยากให้ลูกเนี่ยย้ายตามก็คืออยากให้อยู่เนี่ยเป็นหลักเป็นแหล่งก็คือจะให้อยู่ที่กรุงเทพนะครับ
อืม ครับ
ส่วนพ่อพี่นัทเนี่ยก็คือจะขึ้นไปทำงานอยู่ที่ภาคเหนือยาวๆเลยนะครับ
อืม
แล้วก็คือครอบครัวพี่นัทเนี่ยโดยพอเริ่มโตขึ้นเนี่ยพี่นัทเนี่ยเขาก็จะเห็นว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเริ่มแบบไม่ค่อยลงรอยกัน
ครับ
นะครับก็คือแบบทะเลาะกันบ่อยนะครับนานๆเนี่ยกลับบ้านทีนึงนะครับคราวนี้พอเริ่มโตขึ้นเนี่ยก็คือเริ่มแยกบ้านกันแล้ว
อืม
นะครับก็คือที่กลับมาอยู่กรุงเทพเนี่ยพอพี่นัทเริ่มแบบเรียนมหาลัยเนี่ยก็เห็นว่าคุณพ่อเนี่ยแบบนานๆกลับบ้านทีนึงเดือนนึงกลับครั้งหนึ่งนะครับ
อืม
คุณแม่ก็เล่าให้ฟังว่าเออเดี๋ยวเราแบบแยกครอบครัวกันอยู่นะครับก็คือเดี๋ยวคุณพ่อเนี่ยก็คือจะกลับมาหาบ้านพี่นัทเนี่ยทุกๆวันเสาร์
ครับ อืม
แต่เวลาเขากลับมาเนี่ยอ่าแม่พี่นัทเนี่ย <laughs> จะไม่อยู่
ครับ
นะครับก็คือเป็นเรื่องของผู้ใหญ่นะครับก็คือแบบมีบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับคราวนี้เนี่ยด้วยความที่แบบมันเป็นอย่างนี้สะสมมาเรื่อยๆเนี่ยคุณแม่พี่นัทเนี่ยเขาก็เป็นโรคซึมเศร้า
อืม
นะครับแล้วก็แบบเก็บกดแบบอ่ามีอารมณ์แบบฉุนเฉียวนะครับก็จะมาลงกับเนี่ยก็คือลูกๆก็คือพี่นัทแล้วก็พี่ชายพี่สาวนะครับ
ครับ
คราวนี้เนี่ยเวลามันก็ผ่านมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนถึงเนี่ยปัจจุบันนะครับ
อืม
มาจนถึงปัจจุบันนะครับก็คุณแม่ของพี่นัทเนี่ยโดยปกติเนี่ยเขาจะอยู่กับบ้านของพี่สาวนะครับก็คืออยู่ละแวกใกล้ๆเลยนะครับก็คืออยู่แถวอาลาดกระบังนะครับส่วนบ้านของพี่นัทเนี่ยก็คือจะอยู่แถวร่มเกล้านะครับ
ครับ
คราวนี้เนี่ยพอพี่นัทเนี่ยก็คือที่เมื่อก่อนแกทำงานอยู่เชียงรายก็คือไปอยู่กับพ่อบ้างนะครับ
อืม
แต่คราวนี้พอคุณแม่ป่วยเนี่ยพี่นัทเนี่ยเขาก็เลยขอตัวกลับมาอยู่กรุงเทพ
ครับ
ก็คือจะมาดูแลคุณแม่แล้วก็รับแม่เนี่ยมาอยู่ที่บ้านด้วยนะครับ
อืม
ซึ่งเรื่องนี้นะครับเนี่ยพอรับแม่มาอยู่ที่บ้านเนี่ยแล้วพี่นัทเนี่ยเขาคือทำงานเนี่ยก็คือจะกลับบ้านดึกประมาณสักสองสามทุ่มเนี่ยแกก็จะคือกลับมาหาแล้วก็ดูแลแม่แม่เนี่ยก็คือจะอยู่กับแม่บ้านสองคนนะครับที่บ้านหลังเนี้ยนะครับเมื่อพี่นัทเนี่ยกลับมาถึงที่บ้านเนี่ยอ่าณปัจจุบันนะครับก็คือย้อนกลับไปช่วงประมาณสักต้นปีนะครับที่รับคุณแม่กลับมาอยู่ด้วย
อืม อืมอืม ครับ อืม
พี่นัทเนี่ยกลับเข้ามาถึงบ้านเนี่ยเขาเนี่ยเห็นคุณยายคนหนึ่งเดินหลังค่อมๆนะครับ
อืม
พี่นัทก็จอดรถในบ้านแล้วก็บอกเอ้าแม่ลงมาทำอะไรตอนดึกๆเนี่ยสามสี่ทุ่มทำไมไม่นอนอืมพอหันกลับไปอีกทีเนี่ยก็คือ
ครับ
คนที่พี่นัทเจอเนี่ย ไม่อยู่แล้ว
อืม
อันนี้คือเหตุการณ์แรกที่พี่นัทเจอแล้วเขาก็รู้สึกเอ้ยปกติเราเจออยู่แล้วแต่ว่าสงสัยคงแค่ตาฝาดแหละครั้งนี้ก็คงแบบไม่มีอะไร
อืม ครับ อืม
นะครับเมื่อเวลาพี่นัทจะเจอคุณยายคนเนี้ยบ่อยมากเลย
ครับ
แต่เขาก็นึกว่าอาคงจะเป็นอาผีบ้านผีเรือนแหละที่พี่นัทเขาเจอเพราะว่าแบบไม่ได้กลับบ้านบ่อยอืม
อืม
คราวนี้เนี่ยพอพักหลังๆเนี่ยพี่นัทก็เริ่มแบบเอะใจสังเกตตรงที่ว่าเฮ้ย ทำไมในบ้านเนี่ยเราก็เจอแม้กระทั่ง
อืม
คุณแม่เนี่ย นอนอยู่นะครับก็จะเห็นคุณยายคนเนี้ยเดินเข้าห้องคุณแม่แบบแค่แวบแล้วก็หายตัวไป
ครับ อืม
นะครับแล้วคราวนี้เนี่ยเวลาผ่านมาสักระยะหนึ่งเนี่ย คุณแม่ของพี่นัทเนี่ยล้มป่วยเฉียบพลันครับอยู่ดีๆเนี่ยกระดูกซี่โครงเนี่ยทางด้านซ้ายเนี่ยหักครับสองซี่
ครับ อืม
อืมโดยที่แบบไม่ทราบสาเหตุนะครับแต่คุณแม่ของพี่นัทเนี่ยก็คืออายุประมาณเจ็ดสิบสามปีแล้วนะครับก็คือแก่แล้วแหละอ่าคราวนี้เนี่ยพอผ่านมาสักระยะหนึ่งเนี่ยก็หมอเขาบอกว่าอาก็ต้องปล่อยนะครับให้มันรักษาตัวเอาเองนะครับกระดูกตรงเนี้ย
ครับ อืม ครับ
อืมแต่ว่าพี่นัทเนี่ยก็ไม่ค่อยสบายใจแล้วก็คุยกับพี่น้องเนี่ยทั้งสามคนก็เลยเอาคุณแม่เนี่ยเข้าไปรักษาที่โรงพยาบาล
อืม
ตรวจไปตรวจมาตรวจอย่างละเอียดเลยนะครับ ก็คุณหมอบอกว่าคุณแม่พี่นัทเนี่ยเป็นมะเร็งกระดูก
อืม อืม
แล้วเป็นก็คือระยะที่สามแล้ว
โอ้โฮ
นะครับก็คือคุณหมอบอกว่า
อา
อ่าอย่างสั้นเนี่ยก็คือหกเดือน
อืม
อย่างยาวเนี่ยก็คือสองปี
ครับ
ก็คือช่วงนี้ก็คือต้องรักษาตามอาการนะครับทำคีโมฉายแสงก็อยู่ที่ว่าคนไข้เนี่ยจะรับได้เท่าไหร่
อืม
นะครับ แล้วก็ ต้องพาเนี่ยคุณแม่เนี่ยไปหาหมอเนี่ยทุกๆเดือนนะครับเพื่อไป
ครับ
ให้ยานะครับคราวนี้เนี่ยพี่นัทเนี่ย ระหว่างที่ดูแลแม่เนี่ยเขาก็จะเจอคุณยายคนนี้ อยู่กับแม่เนี่ยตลอดเวลาเลย
อืม
แม้กระทั่งจุดที่แบบพี่นัทเขารู้สึกแบบเขาเอะใจที่สุดก็คือตอนกลางคืนครับประมาณสักตีหนึ่งตีสองเนี่ยพี่นัทเนี่ย
ครับ
ห้องนอนแม่กับห้องนอนพี่นัทเนี่ยเขาจะอยู่ติดกันนะครับเขาก็ขอคุณแม่ไว้เรื่องนึงบอกว่าเอ้ยคุณแม่ครับเดี๋ยวเวลานอนเนี่ยคุณแม่เปิดประตูห้องนอนไว้นะ
อืม
เดี๋ยวมีอะไรเนี่ยกลางคืนเนี่ยเดี๋ยวนัทจะได้ช่วยแม่ได้แบบเต็มที่นะครับเพราะว่าผู้ป่วยระยะนี้นะครับก็ต้องแบบดูแลใกล้ชิดนะครับ พี่นัทเนี่ยก็ออกมาเข้าห้องน้ำเนี่ยตอนกลางคืนครับ
ครับ
ในคืนคืนหนึ่ง เขาเจอผู้หญิงคนนี้ คนเดิมเนี่ยเป็นคุณยายแก่ๆเนี่ย
อืม
นั่งค่อมอยู่บนหัวเตียง
อืม
แล้วก็นั่งมองหน้าคุณแม่พี่นัทเนี่ยใกล้ๆพี่นัทก็เฮ้ย
ครับ
ไม่น่าจะใช่ผีบ้านผีเรือนหรือเปล่า
อา
ทำไมแบบมามองหน้าแบบนี้พี่นัทเนี่ยเขาก็เก็บความสงสัยเนี่ยเอาไว้ในใจ
ครับ
นะครับ ตื่นมาตอนเช้าเนี่ยเขาก็ถามบอกแม่ครับนอนหลับสบายดีไหมอ่าแม่พี่นัทก็บอกว่าก็ตามอาการแหละลูกแม่ก็เจ็บก็ก็ป่วยแหละก็ทำอะไรไม่ได้
อืม ครับ
อ่าพี่นัทก็บอกแม่ครับเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวผมเนี่ยเอา พระเนี่ย มาห้อยคอแม่แล้วกัน
อืม
เนาะ อ่าพี่นัทเขาก็เลยเอาไปเอา ท้าวเวสสุวรรณนะครับเนี่ยถอดจากคอแล้วก็ให้บอกว่าแม่ครับเดี๋ยวเนี่ยแม่คล้องคอติดตัวไว้ตลอดเนาะ
ครับ
นะครับเพราะว่าพี่นัทอะไม่กล้าบอกแม่ตรงๆว่า เออว่าเจออะไรนะครับเพราะว่ากลัวกำลังใจแกจะสูญเสียอะไรอย่างเงี้ยกลัวแม่แกจะกลัวด้วยนะครับ
อืม ครับ
อ่าคราวนี้เนี่ยระยะเวลาผ่านไปเนี่ยก็แบบไม่ดีขึ้นนะครับคุณแม่ก็คืออาการเขาเนี่ยก็คือจะทรุดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ
อืมอืมอืม
บวกกับที่แบบเจอเนี่ยผู้หญิงคนเนี้ย ตลอดเลยตามติดตัวแม่
ครับ
แล้วเวลาเนี่ย พี่นัทเนี่ยเขาก็จะแบบ อืม บางทีเนี่ยเขาเจอเขาก็สามารถที่แบบจะคุยจะทักจะถามอะไรได้นะครับกับพวกวิญญาณพวกเนี้ยพอพี่นัทเขาเจอแต่คราวนี้ด้วยดวงวิญญาณเนี้ยพี่นัทคุยหรือว่าติดต่อเนี่ยไม่คุยครับ
ครับ อืม
ไม่อะไรเลยนะครับแต่มีสีหน้าแววตาเนี่ยที่แบบโศกเศร้า
ครับ
บางครั้งก็ดุร้าย นะครับแต่ไม่ไม่ได้สนใจพี่นัทนะครับเขาสนใจแต่แม่ของพี่นัท
อืมอืม
อย่างเดียว นะครับคราวนี้เนี่ย พี่นัทเขาก็เลยแบบเฮ้ยไม่ไหวแล้วเดี๋ยวขอไปถาม อาจารย์ที่พี่นัทเนี่ยเขาเคารพนะครับก็คือ พระอาจารย์ที่แบบสอนพี่นัทเขาปฏิบัติธรรมนะครับที่แบบพาพี่นัทไปธุดงค์นะครับ
ครับ
พอไปถึงเนี่ยพี่นัทก็เลยปรึกษาเล่าเคสทั้งหมดเนี่ย ให้กับพระอาจารย์ฟังนะครับ
อืม
พระอาจารย์เขาก็เลยเล่าบอกว่านัท อันเนี้ยมันเป็นวิบาก ของแม่
อืม
เราช่วยเขาไม่ได้
ครับ
เขาทำไว้ เราอ่าเขาก็จะต้องรับส่วนของเขา
อืม
เออแล้วพี่นัทบอกว่าแล้วผมทำบุญให้แม่ทำบุญให้เขาได้ไหมครับ อ่าหลวงพ่ออา พระอาจารย์เนี่ยเขาก็เลยบอกว่า <laughs> บอกวิญญาณเขาว่าเขาอาฆาตเขาแค้นมากเลยเพราะว่าทำบุญไปเนี่ยเขายังไม่อยากจะรับเลยด้วยซ้ำเพราะว่าสิ่งที่แม่ทำเอาไว้เนี่ย
อืม อืม อืมฮึ
มันหนักมากสำหรับเขา
แสดงว่าหนักอืมอืม
คราวนี้เนี่ยพี่นัทเขาก็เลยบอกอ่าแล้วมันเป็นเพราะอะไรครับชาตินี้เนี่ยผมก็ไม่เคยเห็นแม่เขาทำอะไรนะครับ
ครับ
พระอาจารย์ก็บอกว่า นัท สิ่งที่เราเห็นน่ะมันแค่ชาตินี้นะ
อืม
แต่ก่อนหน้านั้นน่ะทำอะไรมาเราไม่รู้นะกี่ภพกี่ชาติ
อืม
งั้นหลวงพ่อช่วยเล่าให้ผมฟังได้ไหมครับเป็นแบบวิทยาทานหรือ case study นะครับ พี่นัทเขาก็เลยอ่าพี่นัทเขาก็เล่าให้ฟังนะครับพระอาจารย์เขาบอกว่าเนี่ยชาติก่อนนะ แม่ของเราเนี่ยก็เป็นเหมือนในอดีตนะครับก็คือ
อืม
คนในสมัยโบราณนะครับพี่แจ๊คก็คือผู้ชายเนี่ยก็คือจะจะมีภรรยาได้หลายคนถูกต้องไหมครับในอดีต
อืมครับ
นะครับแล้วคุณแม่ของพี่นัทก็คือแบบเป็นภรรยาหลวง นะครับ
ครับ
แล้วคราวนี้ ก็ไม่ค่อยถูกกับภรรยาน้อย
อืม
นะครับแล้วด้วยความที่แบบภรรยาน้อยนี่ก็คือสวยกว่าเด็กกว่า
ครับ
ช่วงที่แบบอ่า สามีเนี่ยต้องแบบไปทำงานราชการเนี่ยก็คือแบบออกต่างจังหวัดไกลๆไปอย่างเงี้ยไปทีหลายๆเดือนอย่างเงี้ย
อืม
คุณแม่พี่นัทเนี่ย เขาอะเอาผู้หญิงคนนี้เมียน้อยของเขาเนี่ย ไปขังไว้
อืม
ใส่โซ่ตรวน
ครับ
ให้เขาอดข้าวอดอาหาร
อืม
จนแบบเขาเสียชีวิตแล้วเขาก็
ทรมาน อืมอืม
ใช่ครับตายอย่างทรมานแล้วเขาก็อาฆาตแค้นมาก
ครับ
ก่อนตายเนี่ยเขาก็บอกว่า ไม่ให้ ชีวิตครอบครัวเนี่ยของคุณแม่เนี่ย มีพบแต่ความสุขก็คือให้เจอแต่แบบความวิบัตินะครับ
อา อา
แล้วแม้กระทั่งเขาตายไปแล้วเนี่ยเขาว่าผูกใจเจ็บ เขาก็ตามแม่พี่นัทเนี่ยไปทุกๆภพทุกๆชาติ
อืม
นะครับและโดยชาติปัจจุบันของแม่พี่นัทเนี่ยก็คือมันก็เป็นเคสเดิมเลยครับ
ครับ
มีครอบครัวก็ คุณพ่อเนี่ยเขาก็มีอีกบ้านหนึ่ง
อืม
คุณแม่พี่นัทเนี่ยเขาก็ต้องอยู่ในสภาพเนี่ยมาตลอด
อืม
แล้วแม้กระทั่งวิบากที่ทำผู้หญิงคนนั้นน่ะเสียชีวิตก็คือวันนี้คุณแม่เขาจะต้องรับวิบากนั้นก็คือ
ครับ
เป็นโรคมะเร็ง
อืม
นะครับที่แบบ ก็ไม่รู้ว่าจะเมื่อไหร่นะครับ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้คุณแม่พี่นัทเนี่ยก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับแต่ก็เป็นในช่วงของบั้นปลายสุดท้ายแล้วก็คือไม่รู้จะเสียวันไหนนะครับเขาก็ดูแลตามอาการส่วนเรื่องอ่าหลวงพ่อก็บอกอ่าอย่างนั้นก็ให้คุณแม่เนี่ย
อืม
ทำบุญแล้วกันเนาะทำบุญอุทิศให้เขาอย่างเยอะๆเยอะๆแล้วกันเผื่อวันไหนเนี่ย
ครับ
ที่แบบเขาอโหสิกรรมให้เนี่ยก็จะได้เลิกแล้วต่อกันนะครับ
อืม
อืมแล้ว พี่นัทก็บอกอ่ะแล้วหลวงพ่อช่วยได้ไหมครับ หลวงพ่อบอกว่าช่วยไม่ได้หรอกโยมเพราะว่าวิบากของใคร
อืม
คนนั้นก็ต้องรับ
ครับ
เราอย่าไปแสเรื่องของเขา
ครับ
นะครับแล้วคราวนี้เนี่ยเนี่ยก็คือเรื่องทั้งหมดเนี่ยที่พี่นัทเขาเล่าให้ผมฟังแล้วเขาก็สรุปบอกว่าที่เนี่ยแหละที่พี่เคยเล่าให้ฟังอ่ะเมื่อก่อนที่เราไปกางเต็นท์ที่กาญจนบุรีอ่ะ
อืม
ที่พี่บอกว่าต่อให้เราจะมีพระดีแค่ไหนอ่ะ
อืม
แต่ถ้าเกิดวิบากมันมาเนี่ย
ครับ
อะไรก็รับไม่ได้
อืม
เนี่ยแหละครับมันก็เลยเป็นเหตุผลแล้วที่พี่นัทเขาบอกว่าพี่เนี่ย เขาก็เชื่อพระอาจารย์นะครับแต่ว่าเขาอะก็สงสารแม่เขา
ครับ อืม
เขาก็เลยสงสารแม่เขาเขารู้สึกเฮ้ยวิบากเนี่ยถ้าเกิดเราจะช่วยแม่อย่างเงี้ย
ครับ
ได้หรือเปล่า
อืมอืม
นะครับมันก็จะเป็นเรื่องต่อไปในอนาคตว่าถ้าเกิดเราไปยุ่งกับเรื่องของกรรมที่มันไม่ใช่เราเนี่ย
อืม ครับ
ของเราเนี่ยแล้วมันจะเป็นยังไง
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่พี่นัทเขาเล่าให้ผมฟังนะครับก็คือช่วงที่ผ่านมาเมื่อต้นเดือนนะครับ
เอ่อ ที่บอกว่า จบไปเมื่อสามเดือนที่แล้วเนี่ยเท่าที่ฟังดูอ่ะ จบเหรอ
คือจบก็คือเรื่องที่พี่นัทเขาคาใจแล้วก็เรื่องที่แม่ของเขาเนี่ยเป็นมาประสบมาตั้งแต่ช่วงวัยเด็กจนถึงช่วงณปัจจุบันนะครับก็คือปมทุกอย่างเนี่ยมันคลายหมดก็คือรู้หมดแล้วว่า
อืม อืม ครับ อืม ครับ อืมอืม
สุดท้ายเนี่ยพบเจอมายังไงทำอะไรเอาไว้
ครับ
ครับ แต่เรื่องของสังขารเนี่ยเราจะเมื่อไหร่เนี่ยก็คือแล้วแต่กรรมครับที่พี่นัทเขาบอก
อืม มันแค่คลี่คลาย แต่มันไม่จบเรื่องพวกนี้นะ คือ
ครับ
มันเป็นเรื่องที่พูดยากมากนะครับคือมันจะบอกว่ามันเป็นเรื่องของคำว่าโรคภัยไข้เจ็บต่างๆโดยเฉพาะโรคเนี้ยที่เราเรียกกันว่ามะเร็งเนี่ย หลายคนเรียกว่ามันเป็นโรคเวรโรคกรรมนะ ถูกไหมฮะมัน
ใช่ครับพี่แจ็ค
เท่าไหร่มันก็ไม่หายก็จะหายทีนึงว่าโหมันเป็นเหมือนโรคเวรโรคกรรมจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามองเรื่องต่างๆพวกนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของวิบากกรรมมันเป็นเรื่องของเวรกรรมเราก็ต้องย้อนกลับมาดูที่ตัวเราเองก่อนไม่ว่าจะภพภูมิไหนก็แล้วแต่ใน ในภพภูมิที่เรายังรู้ตัวเองอยู่แบบเนี้ย เรายังรู้มีความรู้สึกผิดชอบชั่วดีอยู่แบบเนี้ยเราก็ต้องรู้แล้วแหละว่าเราจะไม่ทำร้ายใคร ไม่เบียดเบียนใครไม่สร้างเวรกรรมกับใคร
ครับ
เพราะสิ่งต่างๆที่เราฟังมาครับต่อให้มันผ่านพ้นเวลาไปมากน้อยขนาดไหนสมมุติว่าในภพนี้ภูมินี้ชีวิตเนี้ยที่เรากำลังนั่งคุยอยู่เนี่ยเราไปทำไม่ดีกับใครสักคนหนึ่งแบบแรงๆเข้าโอเค
ใช่ครับพี่แจ็ค
เราอาจจะยังไม่ได้รับผลอะไรหรอก เรายังไม่รู้สึกคนที่ทำอาจจะยังไม่รู้สึกว่าจะไม่เห็นมีผลอะไรเลย แต่ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ไอ้ผลกรรมเนี้ย ที่มันจะกลับมาเล่นงานตัวเราเล่นงานคนที่ ไปสร้างบาปสร้างกรรมไว้อะ ถึงเวลานั้นจะรู้เองว่าอ๋อเนี่ยแหละที่เขาเรียกกันว่าเวรกรรม ถ้าในภพนี้ภูมินี้ ก็ ก็จะเรียกกันว่ากรรมติดจรวด แต่ถ้าเป็นลักษณะอย่างที่คุณกี้เล่าอ่ะเขาเรียกว่าเห็นไหมฮะวิบากกรรมข้ามภพข้ามชาติเจ้ากรรมนายเวรมาทันทีถูกไหมฮะมันอยู่ที่
ครับ
มันอยู่ที่การเรียกมันอยู่ที่การเจอซะมากกว่าเหตุการณ์พวกนี้มันมันจะหนัก มากน้อยขนาดไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่เรามีสติมีชีวิตอยู่อ่ะอย่าไปทำเวรทำกรรมกับใครดีที่สุด
ฝากไว้อีกเรื่องนึงครับพี่แจ็คสั้นๆนะครับ
อืม ครับ
ก็ อ่ะเรื่องเรื่องแรกนะครับก็คือเรื่องของคุณแม่ของพี่นัทเนี่ยหลายๆคนจะสงสัยว่าเฮ้ย
ครับ
ทำไมเราถึงเป็นมะเร็งได้อันนี้ก็คือผมย้อนกลับไปนะครับผมขอแบบไม่พูดเกี่ยวกับเรื่องของหลักวิทยาศาสตร์เนาะ
อืม อืม อืม
การที่คนหนึ่งคนเนี่ย เขาจะบอกว่าไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่เนี่ยใช้ชีวิตปกติเลยกินอาหารแบบโอ้โหมังสวิรัติแต่สุดท้ายเนี่ยเป็นมะเร็ง
ครับ อืม
อันเนี้ยก็ต้องอธิบายว่าแบบเฮ้ยบางทีเนี่ยกินดีแค่ไหนแต่สุดท้ายมันก็เป็นได้นะ
อืม
เพราะว่าบางทีเนี่ยมันเป็นเรื่องของกรรมนะครับกรรมเนี่ยจะมาในรูปแบบไหนก็ได้นะครับ
อืม ครับ
แล้วก็เรื่องต่อมานะครับก็คือเรื่องเนี่ยที่ผมแบบแต่ผมกับพี่นัทเนี่ยคือโดยส่วนตัวของผมเนี่ยโซเชียลเนี่ยไม่ค่อยเล่นอยู่แล้วนะครับเรื่องแชทเรื่องอะไรเนี่ยไม่ค่อยตอบนะครับ
ครับ อืม
แต่ผมเห็นบางคนเนี่ยที่แบบมาเล่าในรายการของพี่แจ็คนะครับเนี่ย
ครับ
บางทีเนี่ยก็จะแบบไปคอมเมนต์กันแบบเยอะแยะมากมายเลย
อืม
อันนี้ผมขอฝากไว้เรื่องนึงแล้วกันนะครับสำหรับผู้ฟังรายการ The The Ghost นะครับทุกๆคนนะครับเรื่องของการปรามาสนะครับ
ครับ อืม
การปรามาสทางคำพูดนะครับผมอยากจะบอกผู้ฟังทุกๆท่านนะครับว่ามันจะเป็นเวรกรรมติดตัวเนาะ
อืม
ต่อให้มันจะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริงอ่ะผมอยากให้เก็บไว้ในใจ
อืม
แล้วเพราะว่าเนี่ยเรื่องเนี้ยพี่นัทอ่ะเขาแบบเป็นคนพูดกับผมเองนะครับเวลาแบบไปอย่างเงี้ยเขาบอกว่ากี้กี้รู้หรือเปล่าว่าการที่เราพูดถึงบุคคลที่สามหรือบุคคลคนหนึ่งเนี่ย
ครับ อืม
ทางที่แบบบางทีเป็นเรื่องจริงนะ
อืม
หรือเรื่องไม่จริงแต่เราไปพูดไปปรามาสเขาเนี่ยถ้าเกิดเขาเป็นคนที่ศีลสูงกว่าเราล่ะ
อืม
เรามั่นใจหรือเปล่า
อืม
เออเพราะว่าเวลาเรากล่าวปรามาสหรือกล่าวว่าร้ายกับใครเนี่ยที่ศีลสูงกว่าเราเนี่ยเราก็ต้องรับกรรมในส่วนนั้นด้วยนะครับ
ครับ อืม อืม
ซึ่งวันที่เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ย อ่าเราอาจจะยังแบบไม่ได้รับก็ได้นะครับ
ครับ
เพราะว่าแบบเป็นกรรมเบาแต่บางคำพูดเนี่ยมันก็สามารถสร้างกรรมหนักได้
ถูก
นะครับตรงเนี้ยผมก็เลยอยากจะฝากทุกๆท่านและผมมาก็คือพี่ทักษ์เขาบอกว่า
อืม
เรื่องของโลกออนไลน์เนี่ยมันเป็นกรรมหนักเพราะว่าการที่คนหนึ่งคนพูดหนึ่งร้อยคนอ่านหนึ่งพันคนเห็นหนึ่งแสนคนแชร์
อืม อืม
ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นกรรมมหาศาลนะครับผมก็อยากจะฝากให้ทุกๆคนเนี่ยได้แง่คิดนะครับว่าอะไรจริงไม่จริงเราเก็บเอาไว้ในใจนะครับอย่าไปสร้างกรรมเพิ่มขึ้นมากับตัวเรานะครับ
ครับ อืม อืม นะฮะแสดงความคิดเห็นกันได้ติเพื่อก่อได้
ครับ
แต่ถ้าพูดแบบปรามาสด่าเอามัน ก็ใครทำอะไรไว้ ก็ต้องรอรับอย่างนั้นนะนะ มันอาจจะยังไม่เห็นผลเร็วช้าหรอก
ใช่
แต่แต่วันหนึ่งจะรู้เองว่า เนี่ย ไม่น่าเลย ไม่น่าไปว่าคนอื่นเขาไว้เลยอะไรอย่างเงี้ย เออนะเรื่องพวกนี้นะ
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นยุคนี้สมัยนี้ด้วย ใครอยู่ หลังคีย์บอร์ด จะพิมพ์อะไรก็ได้ไง นะครับ เอออ่ะ
ครับ
ได้ครับคุณกี้ นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะ ขอบคุณมากๆที่เอาเรื่องนี้มาเล่าให้พวกเราได้ฟังกัน แล้วก็ได้ข้อคิดดีๆนะ ไม่มากก็น้อย
ครับ
นะ คุณกี้นะ
ครับสวัสดีครับพี่แจ๊ค
ได้ครับผมคุณกี้ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณกองสลาก พลัส ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม ถูก หก ล้านรับ หก ล้าน ทั้ง iOS และ Android